ขึ้นไปอยู่ทำไมกันบนนั้นเล่า มันทักด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ทว่าคนฟังกลับรู้สึกขนลุก เมื่อรู้ว่าในเวลานี้ คนปกติคงไม่เดินมาทักทายกันแบบนี้แน่ นอกไปเสียจากภูตผีปีศาจที่มักจะมาหลอกล่อให้ตายใจ พวกข้ามาส่องสัตว์ เอ็งเป็นสัตว์หรือว่าคน
เย่ ไม่
พรานจอมเอ่ยปากถาม คน
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันตอบ แล้วทำไมมาเดินค่ำๆ มืดๆ แบบนี้ ข้าจะข้ามไปฝั่งลาว เดินผ่านมาทางนี้ เห็นมีรอยคนจึงลงมาหา มาเดินอะไรดึกๆ ดื่นๆ แบบนี้เล่า
ดึงคอเลยตำนะ
ข้าชอบเดินทางตอนกลางคืน ลงมาคุยกันข้างล่างเถอะ ข้าขี้เกียจเงยหน้า เอ็งขึ้นมาบนต้นไม้ได้ไหม ถ้าขึ้นมาได้ก็มาคุยกันข้างบนนี่เถอะ โอ้ย สูงออกปานนั้น ข้าขึ้นไม่ไหวหรอก เอาละ ลงมาคุยกันดีกว่า มันพยายามหลอกล่อ แล้วขยับไปนั่งยองๆ ตรงก้อนหินริมลำห้วย ในขณะพรานจอมหันไปสบตากับอีกสองพรานอย่างรู้กันว่า ไอ้ตัวข้างล่างไม่ใช่คนปกติเสียแล้วล่ะ ข้าอยู่กันตั้งสามคน จะลงไปเอาก็ลำบาก ถ้าเอ็งไม่ขึ้นมาก็จงไปเสีย อ้าว ข้าอุตส่าห์เดินมาแวะทัก จงลงมาคุยกันดีๆ เถิด ไปซะ หากไม่ไป ข้าจะยิงนะเว้ย พรานจอมตะคอก ในระหว่างนั้น แกระลึกถึงคาถาพลางยกปืนขึ้น ส่องไปยังร่างที่นั่งยองๆ อยู่ตรงนั้น จนมันขยับลุกขึ้น มายืนตรงตำแหน่งเดิมแล้วว่า ข้าไม่น่าเสียเวลาเจรจากับพวกเจ้าเลย ลงมาเดี๋ยวนี้ พลันนั้นเอง ลมก็พัดรุนแรงขึ้นทุกขณะ ก่อนที่มนุษย์ประหลาดจะเงยหน้าขึ้นมองคนบนห้าง ดวงตาของมันแดงก่ำน่ากลัว แดงทำนองเดียวกันกับตาของเสือประหลาดตัวนั้น พรานจอมรู้ว่าไม่ปกติ แกจึงส่งตะกั่วไปกลางแสกหน้าของมันอย่างทันที
<laughs> อือ จัดเลย เพราะมันอย่าเหยียบนะ
ร่างมนุษย์ก็แปรสภาพเป็นเสือไปอย่างทันที พอเสียงปืนดัง มันก็กระโดดหลบ ก่อนจะพุ่งทะยานข้ามลำห้วยไปอย่างทันที
เอา
โอ้ เสือสมิงจริงๆ ด้วยลุง มันแปลงร่างเปลี่ยนระยะทางทิศตะวันออก
ไม่ดึง ไม่ดึง
ไก่ป่าขันรับอรุณอยู่ไกลๆ
ไม่ดึงนะ
เวลาผ่านไปเพียงครู่เดียว เส้นขอบสีทอง
ไม่ดึงนะจ๊ะ
ทาทาบขอบฟ้ สองพรานรุ่นหลานขยับตัวเตรียมจะลงจากห้าง
อย่าดึง
แต่ตาเฒ่ากลับรั้งแขนเอาไว้
อย่าดึง
นั่นพวกเอ็งจะไปไหน
โอ้ เด็กนี่
เช้าแล้วนี่ลุง
เด็กคนนี้
พวกฉันจะลงไปก่อกองไฟข้างล่าง
อ้าว พลาด
แบบ
หนาวจนสั่นไปหมดแล้ว
เอาปีนขึ้นไป
ไอ้โง่ ลงไปตอนนี้ก็ถูกไอ้สมิงขบกระบาลเข้าให้สิวะ
เรียกอะไรดี
อีกสักครู่หมอกจะลง มืดจนไม่เห็นสิ่งรอบข้าง ครูพรานพวกเอ็ง
ต้องมาสำรวจงานเสียบยอดเรียบร้อยไหม
เหยื่อในช่วงเวลานี้มานักต่อนักแล้ว
ใช่ไหม
พรานจอบพูดยังไม่ทันจบ กระไอเย็นก็โชยไล้ให้ยิ่งหนาวกว่าเดิม เพียงไม่นานสายหมอกก็ปกคลุมผืนป่าแห่งนั้น รุ่งสางมืดมัวไปด้วยกะไอหมอก จนเพียงไม่นาน บรรดา
เอาเดิน เดิน เดิน
และโลกรอบกาย
เดิน
กลับเต็มไปด้วยสีขาวของนวลไอเย็น จนแทบไม่เห็นรอบกาย
เด็กมันไม่เดินนะ
ไม่นานจากนั้นเช่นกัน ทั้งสามจึงได้ยินเสียงหนึ่งคล้ายเสียงมนุษย์ เดินโซซัดโซเซ
ไปจ้ะ
ผ่านมาตรงทางด่าน
เดี๋ยว
ไปจี
พอเข้ามาใกล้ จึงเห็นเป็นสตรีชาวบ้านป่าคนหนึ่ง
เอ๊ะ
มือกุมตรงหัวไหล่ซ้าย
ไหนโชว์กางเกง โชว์กางเกงอีกเถอะ
ไม่กางเกงชาวร็อก ไม่รู้ที่กางเกงชาวร็อก
ไหนกางเกงชาวร็อกเลยที่ ไอ้จิโร่เดินผ่านกองมา